แสนยินดีเยซูเรายินดี
แสนยินดี
แสนยินดีเยซูเรายินดี
แสนยินดี
แสนยินดีเยซูเรายินดี
แสนยินดี
แสนยินดีเยซูเรายินดี
รับคืนพระชน
รับคืนพระ ชน รับคืนพระ ชน และเป็นอยู่ ชั่วนิรันดร์ รับคืนพระ ชน รับคืนพระ ชน พวกเราแสนยินดี
พวกเรา
พวกเราแสนยินดี กับคืนพระชนของพระเยซู แสนยินดีเยซูเรายินดี แสนยินดีเยซูเรายินดี
แสนยินดี
แสนยินดีเยซูเรายินดี แสนยินดีเยซูเรายินดี
กลับคืนพระชน
กลับคืนพระ ชน กลับคืนพระ ชน และเป็นอยู่ ชั่วนิรันดร์ กลับคืนพระ ชน กลับคืนพระ ชน พวกเราแสนยินดี พวกเราแสนยินดี กลับคืนพระชนของพระเยซู
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมคะ พระเยซูบอกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับเราอีกครา วันนั้นเราเองจะถูกรับไปเราเองจะได้ร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ร่วมกัน แต่ในขณะที่เรารอคอยพระองค์ในเวลานี้ ให้เราขอจากพระเจ้านะคะที่เราเองจะได้รับการเสริมกำลังใหม่ในทุกๆวัน เราเองจะรอคอยพระเจ้าด้วยความหวังใจและในทุกๆวันเราเองจะมีแรงมีกำลังในการที่จะรอคอยพระเยซูองค์สูงสุดของเราร่วมกัน ให้เรามารับกำลังใหม่จากพระเจ้าได้รับการเสริมกำลังใหม่จากพระองค์ให้พระองค์ทรงเสริมกำลังและก็เรี่ยวแรงของเราร่วมกันนะคะ
เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิ รันดร์ทรงเป็นความหวังและเรี่ยวแรงผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ ผู้องค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี พระเจ้า ครอบครองชั่วนิ รันดร์ทรงเป็นความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ ผู้องค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแรง โปรดโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเหนือนี้ ผู้องค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ โปรดโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี ทรงรู้ว่า รักพระองค์ทรงรู้ว่า ข้าต้องการรู้จักมากยิ่งขึ้น มากกว่าที่เคยสัมผัส
ทุกถ้อยคำของเราสรรเสริญพระเจ้า
ทุกถ้อยคำออกจากใจ ไม่เสแสร้งแต่งเติมเองข้าอยู่เพื่อพระองค์ ข้าขอมอบถวายชีวิต องค์พระบารมี ใจข้าปรารถนา อยู่กับองค์พระเจ้าของข้า อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เยซูพระผู้ช่วยให้รอดของข้า
เฮ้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 
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ เยซูพระผู้ช่วยให้รอดของข้า
เฮ้เฮ้เฮ้
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ
ทรงรู้ว่า
ทรงรู้ว่า รักพระองค์ทรงรู้ว่า ข้าต้องการรู้จักมากยิ่งขึ้น มากกว่าที่เคยสัมผัส ทุกถ้อยคำออกจากใจ ไม่เสแสร้งแต่งเติมเองข้าอยู่เพื่อพระองค์ ข้าขอมอบถวายชีวิต องค์พระบารมี ใจข้าปรารถนา อยู่กับองค์พระเจ้าของข้า อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เยซูพระผู้ช่วยให้รอดของข้า
เฮ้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 
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ
เยซู
เยซูพระผู้ช่วยให้รอดของข้า
เฮ้เฮ้เฮ้
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ
องค์พระบารมี
องค์พระบารมี ใจข้าปรารถนา อยู่กับองค์พระเจ้าของข้า อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เยซูพระผู้ช่วยให้รอดของข้า
เฮ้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 
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ
เยซู
เยซูพระผู้ช่วยให้รอดของข้า
เฮ้เฮ้เฮ้
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ
ตราบชั่วนิรันดร์
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ
ตราบชั่วนิรันดร์
ตราบชั่วนิรันดร์และนิรันดร์ข้าขอถวายคำสรรเสริญ
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน พระเจ้าทรงสมควรแก่การสรรเสริญ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เอเมนไหมคะ ในบรรดาพระทั้งหมดในโลกนี้ ไม่มีใครที่จะเหมือนกับพระเจ้าของเรา พระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียวผู้สมควรแก่การนมัสการ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวผู้สมควร พระองค์ทรงควรค่าแก่การสรรเสริญ พระเจ้าสร้างเราให้นมัสการแล้วก็สรรเสริญพระองค์ เราเป็นประชากรของพระเจ้า ให้ทุกวินาทีทุกลมหายใจของเรา เราเองจะมีชีวิตอยู่ ในการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ผ่านทางชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่เราเองจะรักพระองค์อย่างสุดใจ ทุกคำพูด ที่จะเป็นคำพูดที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ให้เรามีชีวิตที่ปรารถนาที่คนอื่นมองมาในชีวิตของเรา เขาจะเห็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่ไม่เหมือนใคร ให้คนอื่นได้เห็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่ในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตที่แตกต่าง เขาก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร ให้เราเทใจของเรา นมัสการ สรรเสริญพระเจ้า องค์ยิ่งใหญ่สูงสุดของเรา เอเมน
ในที่ลึก ของแผ่นดินเป็นของพระองค์ ในที่สูงของภูเขาอยู่ในฝีพระหัตถ์ และทะเล จะสรรเสริญพระองค์ ทั่วแผ่นดิน นมัสการพระองค์
พระเจ้าของเรา ยิ่งใหญ่
พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการ พระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูน ขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระองค์ พระเยซู องค์จอมราชา ของข้า ข้าจะมา นมัสการต่อหน้าองค์ ก้มกราบลง คุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ เพราะพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าของข้า ข้าจะร้องสรรเสริญแด่พระองค์ว่า พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการ พระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูน ขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระองค์ พระเยซู องค์จอมราชา ของข้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้า ข้าจะร้องสรรเสริญแด่พระองค์ว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้า ข้าจะร้องสรรเสริญแด่พระองค์ว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้า ข้าจะร้องสรรเสริญแด่พระองค์ว่า พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการ พระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าจะทูล ขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระองค์ พระเย ซู องค์จอมราชา ของข้า
พระเยซู
พระเย ซู องค์จอมราชา ของข้า
พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นองค์เดียวพระเจ้าที่เป็นจอมราชาในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นราชาเหนือราชา เราเห็นภาพ ที่เมื่อพระองค์ทรงเสด็จเข้าสู่เยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต ทุกคนต่างร้องว่าโฮซานา โฮซานาแด่พระเจ้าองค์สูงสุด เราเชื่อเช่นนั้นจริงๆว่าพระองค์ทรงเป็นราชา พระองค์ทรงเป็นองค์สูงสุด เช่นกันนิมิตที่ยอห์นเห็นในแผ่นดินสวรรค์ ทูตสวรรค์ต่างร้องว่าโฮซานาโฮซานาแด่พระเจ้าสูงสุด เราอยากจะเห็นภาพเราอยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นที่เราจะโฮซานาโฮซานาพระเจ้าองค์สูงสุดของเรา เราเชื่อเรารู้ว่าแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ที่นี่และที่นี่ก็เป็นบรรยากาศเหมือนแผ่นดินสวรรค์ เมื่อเราเองได้เข้าใกล้พระองค์เราได้แตะพระบาทของพระองค์เราเองได้มานมัสการแล้วก็สรรเสริญพระองค์ เราเองปรารถนาที่จะร้องว่าโฮซานา โฮซานาแด่พระเจ้าองค์สูงสุดในชีวิตของเรา
ญองค์สูงสุด เรายกย่ององค์จอมราชา โฮซา นา
โฮซานา
โฮซา นา สรรเสริญองค์สูงสุด เรายกย่ององค์จอมราชา โฮ ซา นา โฮ ซา นา สรรเสริญองค์สูงสุด เรายกย่ององค์จอมราชา โฮ ซา นา
โฮซานา
โฮ ซา นา สรรเสริญองค์สูงสุด เรายกย่ององค์จอมราชา โฮ ซา นา
ถวายเกียรติแด่พระองค์
ถวายเกียรติพระองค์ เธอชู บูชาและสรรเสริญ พระเยซูพระองค์ทรงสมควร เธอชู บูชาและสรรเสริ
พระเยซูทรงสมควร
ญ พระเยซูพระองค์ทรงสมควร เธอชู บูชาและสรรเสริ
พระเยซูทรงสมควร
พระเยซูพระองค์ทรงสมควร เธอชู บูชาและสรรเสริ
พระเยซูทรงสมควร
ญ พระเยซูพระองค์ทรงสมควร เธ
เรายกย่อง โฮซันนา เรายกย่อง เรายกย่อง
เรายกย่อง องค์จอมราชา โฮซา นา แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญ สรรเสริญพระบารมี โดยโลหิต ให้ชีวิตข้า โดยฤทธา ชูชีวิตข้า แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี โดยโลหิต ให้ชีวิตข้า โดยฤทธา ชูชีวิตข้า แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมี
สรรเสริญ
สรรเสริญพระบารมี
สรรเสริญ
สรรเสริญพระบารมี
พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงองค์เป็น องค์บารมี พระเจ้ ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้สมควรและคู่ควรแก่การสรรเสริญ เราสรรเสริญพระองค์แด่ที่สูงสุด เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์ทรงส่งพระเยซูลงมาเพื่อเรา ให้พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา และเราขอบคุณพระองค์ที่เราเองได้รับการไถ่ที่สมบูรณ์เพราะพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตาย วันนี้เป็นวันที่แสนยินดีเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เรารับ ขอบคุณพระองค์พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน